ตอนนั้นเวลาประมาณตี 3มันมีเนินสุดท้ายที่เราจะต้องดันเข้าไปก่อนที่จะถึงเส้นชัย ตอนนั้นผมวิ่งอยู่เป็นผู้นำอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีคนตามอยู่3คน คนหนึ่งเนี่ยผมคุ้นหน้าเขามากเลยเหมือนเคยเจอที่งานใดงานหนึ่ง อีก2คนเป็นคู่เหมือนอารมณ์แบบเป็นคู่รักหรือคู่สามีภรรยาที่มาวิ่งด้วยกัน ผมก็เห็นหน้าเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จังหวะดันเนินแล้วก็ไปปกติ ผมก็ค่อนข้างอัดสุดเหมือนกันเพราะว่ารายการนี้เนี่ยผมก็คิดว่า overall อัดสุดขึ้นไหม ไอ้3คนข้างหลังก็พยายามแซงผมผมก็พยายามยื้อเอาไว้ ลงเนินปุ๊บ ก่อนถึงเส้นชัยมันจะมีหมู่บ้านหนึ่งเล็กๆประมาณตี 3ไฟก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น มีลำธารพาดผ่านก็ได้ยินเสียงลำธารอะไรพวกนี้แล้วก็มีหมาสีดำอยู่ตัวหนึ่ง รู้สึกว่าเฮ้ยลงเนินเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวด้านหลังมันต้องเปิดเกมแน่นอนพอลงเนินไปปุ๊บใกล้ถึงหมู่บ้านปุ๊บผมได้ยินเสียงหมาเห่า ผมได้ยินเสียงคน3คนด้านหลัง ผมหันไปดู รู้ไหมผมเห็นอะไร เขา3คน หันมายิ้มแบบนี้ ผมแบบไอ้เชี่ยไม่ไหวแล้ว มันต้องเปิดเกมแซงแน่ และที่สำคัญไม่รู้คนหรือเปล่าผมรู้สึกอ่อนแรงมากขาอ่อนแรงหมดเลยเหมือนขยับไม่ได้ มันขยับไม่ได้ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ผมต้องเอาแรงก๊อกสุดท้ายออกมา ใช้แรงเต็มที่ของตัวเองที่มีอยู่นั้นถีบส่งตัวเอง จากพื้น ภาพตัดเป็นสีดำผมรู้สึกปวดคอตรงนี้มากแล้วก็ปวด สะโพกตรงนี้มาก แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่า คราวนี้ผมรู้สึกคุ้นแล้ว ว่าหมาตะกี้ที่เห็นที่หมู่บ้านอาจจะเป็นหมาที่บ้านผมเสียงตะกี้ก็ยืนยันว่าเสียงเห่าแบบ เป็นหมาที่บ้านผมแน่ๆแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนเป็นเสียงที่คุ้นเคย ตะโกนออกมาว่า ตัวเองเป็นอะไร ทำไมถึงถีบเขาแล้วตกเตียง